ดาวน์โหลด Brave เพื่อปกป้องความเป็นส่วนตัวและเพิ่มความเร็วในการท่องเว็บของคุณ Brave มีระบบบล็อกโฆษณาและตัวติดตามโดยอัตโนมัติทำให้หน้าเว็บสะอาดขึ้นและข้อมูลปลอดภัยยิ่งขึ้น ทำไมต้องติดตั้งกระเป๋าเงินคริปโต เช่น MetaMask บน Brave เพราะกระเป๋าเงินที่เชื่อมต่อกับเบราว์เซอร์สามารถโต้ตอบกับแอปแบบกระจายศูนย์ DEX ได้โดยตรงทำให้การใช้งานราบรื่นกว่า การติดตั้งกระเป๋าเงินบน Brave ในแล็ปท็อปเหมาะสมกว่ามือถือ เพราะสภาพแวดล้อมบนเดสก์ท็อปสะดวกต่อการจัดการกุญแจส่วนตัว และสามารถเชื่อมต่อกับกระเป๋าเงินฮาร์ดแวร์ เช่น Ledger หรือ Trezor เพื่อเพิ่มความปลอดภัยอย่างมาก ระบบความปลอดภัยหลายชั้นบนแล็ปท็อป การแยกระบบ Sandbox ของเบราว์เซอร์ และการลงนามด้วยฮาร์ดแวร์ สามารถตั้งค่าและดูแลได้ง่ายกว่าบนมือถือ การทำธุรกรรมตรวจสอบสัญญาและดูบันทึกรายละเอียดบนแล็ปท็อปจะใช้งานได้ง่ายและชัดเจนกว่าลดโอกาสคลิกผิด หรือโดนสัญญาที่เป็นอันตรายหลอกลวง แน่นอนว่าไม่ว่าคุณจะใช้กระเป๋าเงินที่ไหนควรสำรองวลีช่วยจำเปิดใช้กระเป๋าเงินฮาร์ดแวร์และตรวจสอบแหล่งที่มาว่าเป็นทางการเสมอ เริ่มต้นเลยตอนนี้ ดาวน์โหลด Brave ติดตั้งส่วนขยายกระเป๋าเงินอย่างเป็นทางการเชื่อมต่อกระเป๋าเงินฮาร์ดแวร์และทำให้สินทรัพย์คริปโตของคุณทั้งสะดวกและปลอดภัยมากขึ้น พร้อมจะเปลี่ยนมาใช้เบราว์เซอร์ที่เร็วกว่าและปลอดภัยกว่าหรือยัง การดาวน์โหลด Brave นั้นง่ายมาก ก่อนอื่นให้เปิดเบราว์เซอร์ที่คุณใช้อยู่ตอนนี้บนคอมพิวเตอร์ เช่น Google Chrome พิมพ์ brave.com ในแถบที่อยู่และตรวจสอบให้แน่ใจว่าเป็นเว็บไซต์ทางการ เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์แล้วให้คลิกปุ่ม Get Brave บนหน้าเว็บเพื่อเริ่มดาวน์โหลดตัวติดตั้ง เมื่อดาวน์โหลดเสร็จให้เปิดไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาและเรียกใช้ตัวติดตั้งจากมุมขวาบนของเบราว์เซอร์หรือจากตัวจัดการไฟล์ ทำตามขั้นตอนของตัวช่วยติดตั้งเพียงไม่กี่นาทีก็จะติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ ระหว่างการติดตั้งระบบจะถามว่าคุณต้องการตั้งค่า Brave เป็นเบราว์เซอร์เริ่มต้น หรือไม่ให้เลือกตามความต้องการของคุณ